ในคลิปก่อนได้นำเสนอ ลัคนา สถิตราศีทั้ง 12 ราศี ไปแล้ว ในคลิปนี้จะนำเสนอ การใช้ตนุเศษพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งเป็น1 ใน 3ของการพยากรณ์ ซึ่งมีลัคนา สถิตราศี แล้วก็ตนุลัคน์ ของเจ้าชะตา และตนุเศษนะครับ ในการใช้พยากรณ์ดวงชะตา การใช้ตนุเศษพยากรณ์นั้น ใช้ได้มากมายหลายวิธี เพื่อให้รู้ว่า อุปนิสัยใจคอ อันเป็นธาตุแท้ของเจ้าชะตา ผู้นั้น ว่าเป็นอย่างไร ก็เป็นประโยชน์ในการพยากรณ์เช่น เราจะได้รู้ว่าจิตใจของ คนคนนั้นเป็นอย่างไรเช่นเรามี บริวารคือบุตรหรือหลาน เราก็ไปดูว่าจิตใจของ เด็กคนนั้นหรือเจ้าชะตาคนนั้นเป็นอย่างไร เพื่อใช้ในการอบรมสั่งสอน และก็เลือกงานอาชีพให้เขาได้ถูกต้องใน อนาคต รวมจนถึงไปถึงเรื่องของคู่รัก แล้วก็ จิตใจที่สัมพันธ์ต่อกัน แต่งงานแล้วจะเป็นอย่างไร ในด้านของ นายจ้างนะก็จะได้รู้จิตใจของลูกจ้างว่าเขาเป็นคนอย่างไร ซื่อตรง คดโกงขยันหรือขี้เกียจ หรือมีความรับผิดชอบงานมากน้อยเพียงใด ที่พูดมานี้ก็ จะได้รู้ว่าการใช้ พยากรณ์ดวงชะตานั้นมี ประโยชน์มากมายมหาศาล ท่านสามารถรับชมคลิป ต่างๆเกี่ยวกับ โหราศาสตร์ได้ ทางช่อง Heng Heng Channel ทาง YouTube และ Facebook เพจสูตรหวยหวยเด่นหวยดังหวยแม่น ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน เทอญ